สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ วันนี้เรามาดักกุ้งครับ ดักกุ้งกับไม้เก่าเนี่ยครับ มาดัก ตามเคยครับ วันนี้เอามา10หลังครับซ่อมได้2หลังซ่อมเพิ่ม นี่ครับ วิธีการดักก็นี่ครับ มัดเหยื่อไว้ตรงกลางครับ ถ้ารุ่น8โอ้6ช่องรุ่น6ช่อง มัดไว้ตรงกลาง ตรงกลางมันก็ดักในที่โล่งครับ ถ่ายให้ดูครับ มันหมานตรงนี้ <laughs> มัดเหยื่อไว้ตรงกลาง โยนไปในที่โล่งครับ ดักแบบง่ายๆไปเลยครับ นี่ครับ เมื่อวานก็ดักฝั่งนู้นครับ ก็พอได้แล้วครับ แต่ วันนี้เรามาดักฝั่งนี้ กุ้งมันตัวเล็ก กุ้งฝั่งนี้ตัวเล็ก ฝั่งนู้นตัวใหญ่ กุ้งสีเหลืองๆหน่อยฝั่งนู้น เพราะว่า มันโล่ง ฝั่งนู้นมันโล่ง ฝั่งนี้มันมีกอหญ้าเลย กุ้งมันดำ มันดำไม่จะดักให้ดูแค่ 2-3 หลังพอครับ จัดวางแล้ว นี่ก็ซ่อมมาใหม่ๆครับ ซ่อมมาก็จะหักอีกแล้วเนี่ย ยกแรงไม่ทำแรงไม่ได้หักอีกเนี่ย ขึ้นสนิม ลวดขึ้นสนิมครับ ดักที่โล่งอย่างนี้ นี่ครับ ดักยังไงก็ได้ขอให้มีเหยื่อครับ ถ้ามีเหยื่อมันก็ติดกุ้ง ถ้ามีกุ้งมันก็เข้า ถ้าไม่มีกุ้ง ก็ได้กุ้ง <laughs> เข้าเยอะเข้าน้อยก็ประมาณนั้นแหละครับ 2หลังแล้ว3หลังนี่ อันนี้รุ่น4ช่องครับ4ช่อง ดักตรงนี้เลยเนาะ ตรงขั้นบันไดนี้เลย4ช่องต้องมัดห้อยแบบนี้ครับ เพราะว่ามันอ่อน นี่สุด4ช่อง ไม่ต้องดักลึก แค่มองเห็นครับ ถ้าหายหายเลย <laughs> ไม่หายละมั้ง ไม่มีใครอยากได้หรอมั้งเนาะ ของห้าง ของเก่าแล้ว เริ่มจะพังแล้ว ไปหลังต่อไปครับ เดี๋ยวจะดัก3หลังแล้ว หลังที่4ครับเนี่ยตรงเนี้ย หลังที่4นี่ก็ จัดวางนะตรงรถเนี่ย ที่แรกว่าจะดักตรงนี้ก่อน นี่ครับ มันห้อยแบบนี้เลยครับ นี่ต่ำๆหน่อยเนาะ ลงต่ำๆหน่อย เดี๋ยวปลา มันจะเข้าไปกิน หมดก่อนกุ้ง ปลามันชอบเข้าไปกิน นี่ต่ำๆแบบนี้ครับ โอ้ชันมากครับตรงนี้ ลื่นบ่ ถอดรองเท้าก่อนนะ รอยคนเขาลง รอยคนอื่นเขาลง นับจับปลายเชือกไว้ก่อน โยนไปเลยดักประมาณนี้แหละครับ มัน ติดตามกันพรุ่งนี้เช้าเลยครับ มันจะมันไหม เมื่อกี้ก็ดักทางโน้นแล้วสองหลังดักไว้ แล้วก็มาดักให้ดู แค่สี่หลัง ดักประมาณนี้แหละครับ ถ้ามีกุ้งมันก็เข้า นี่ก็ 5:30แล้วครับเกือบจะถึง6 โมงแล้ว น้ำก็เริ่มลดแห้งหมดแล้วนี่ ก็สูบน้ำใส่นากัน ติดตามกันพรุ่งนี้เช้าเลยครับ FC ทุกคน มัน สูตรเหยื่อก็สูตร หมดบ่อเหมือนเดิมครับ สูตรหมดบ่อเหมือนเดิม อาหารปลาดุก เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ แล้วก็ลำคั่ว ปลาซิวกุ้งบดแห้งไข่ไก่ครับ ประมาณนั้นนะครับถ้าไม่มีปลาซิวกุ้งบดแห้งก็ ใช้แต่3อย่างก็ได้ครับ ลำคั่วไข่ไก่อาหารปลาดุก แค่นั้นก็พอ เข้าเหมือนกันครับ แต่เรามาปรับสูตรใส่ ปลาซิวกุ้งบดแห้งไง เอามาเสริมหน่อย ดักกุ้งต้องเอาเหยื่อกุ้ง <laughs> สวัสดีครับ ติดตามพรุ่งนี้เช้าเลยจะมาเก็บกุ้งให้ดู ชมครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับ FC ทุกคน ขออนุญาตเปิดแมสครับ สวัสดีตอนเช้า นี่ก็6 โมงครับยังมืดค่ำอยู่เลย ยังค่ำอยู่ ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยกำลังแดงๆ นี่ก็ มาเก็บกู้ คอนโดดักกุ้งครับ ดักไว้เมื่อวาน ประมาณ 10 หลังครับ ไปนี่ยามหลังแรกกันเลยครับฝั่งนู้น จะมาไหม ดักก็ดักด้วยเหยื่อสูตรหมดบ่อเหมือนเดิมครับ ไป หลังแรกตรงนี้ เมื่อวันรีวิวทางนู้น หลังแรกอยู่นู้น นี่มาเก็บกู้ฝั่งนี้ก่อน แสงไฟสะท้อนเนาะ กล้องไม่ค่อยจะชัด ขอโทษด้วยนะครับแสงไฟเฟก แสงไฟเฟกมันเป็นอย่างนี้แหละ มันจะที่ทางขอโทษดิ อย่าลืมตะกุ้งมันดื้อไปทำ นู้น โอ้โห ฟังเสียงครับ FC ทุกคนดู โอ้โห เด็ดเหมือนเดิมครับ โอ้โหกุ้ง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 ขีดนึงครับตาแดงๆนะครับตาแดงเลยเนี่ย ตาแดงตาแดงถึงจะแพงก็แดงไว้ก่อนอ๋อ มัน โอ้ชันมากครับลื่น หลังนี้ล่ะ เฮ้ยนู่น มัดไปตรงนู้นครับ ตรงนี้ชันมากครับเนี่ย โอ้ตึงเลยเว้ย เชือกตึงเลยนี่ จะลากขึ้นได้ไหมเนี่ย สุดปลายเชือกเลยอู้ หูหนัก ดีคอนโดหลังเก่ามันแข็งด้วย ถ้าหลังใหม่นั้นมันอ่อน โอ้ โห FC ทุกคน ไหน โอ้โหพอได้ครับเนี่ยพอได้ หลังต่อไปครับ มันมา หลังต่อไปก็ตรงนี้ นี่วางนี่ก่อน ติดดิน นี่ ที่รีวิวเมื่อวานเนี่ย ไหน หลังนี้ก็จะพังแล้ว เกือบจะพังแล้ว นั่นไง มันพับเองได้ด้วย โอ้ นี่เด็ดไหมครับ FC ทุกคนเด็ดไหม ในกุ้งครับ มัน FC ทุกคนมัน ไหน ขั้นบันได มาลุ้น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  โอ้น้ำ ลดมากเลยคอนโดอยู่ บน ใบไม้ โอ้สำคัญบันไดก็นี่พอได้ครับ กี่หลังแล้วสี่หลังแล้วครับ สี่หลังแล้ว หลังที่ห้า ที่ห้าตรงนี้ มันลุ้นลุ้นลุ้นจะยกขึ้นได้ไหม นู่นหักอีกแล้ว <laughs> ยกกุ้งขึ้นไม่ได้หัก นี่ ยกกุ้งขึ้นไม่ได้ก็หักหักอีกแล้วครับ FC ทุกคน เดี๋ยวก็ไม่มีคอนโดดักแล้ว หักบ่อยขนาดนี้ แน่ โอ้ ติดโคตรเยอะเลย หักบ่อยขนาดนี้ก็ เดี๋ยวก็ไม่มีคอนโดดักแล้ว หลังนี้ล่ะ ลุ้นลุ้นลุ้นนี่ก็จะหักเหมือนกัน นานไงพับอีกแล้วครับ FC ทุกคนยกขึ้นไม่ได้ นี่ เนี่ยเบ็ดเบี้ยวเลย พังแล้ว อยากจะได้หลังใหม่ก็ ไม่มีงบ นี่เยอะไหมครับ FC ทุกคนเยอะไหมนี่ เด็ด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  เก็บไว้ที่รถก่อนครับ เดี๋ยวไปเก็บปูเรื่อยเหลืออีกประมาณกี่หลัง1 2 3 4 6 6หลังอันนี้6หลังเหลือ4หลังครับ โอ้ โคตรเด็ด เด็ดแล้วเด็ดอีก เราไม่ได้ไปดักฝั่งนู้น FC เขาดักอยู่ฝั่งนู้น ไป เก็บปูไปแล้ว6หลังอันนี้เป็นหลังที่7ครับ ลุ้นลุ้นลุ้น FC ทุกคนลุ้น โอ้โหเด็ดอีกแล้วครับ FC ทุกคนเด็ดแล้ว โอ้โห มันครับมัน นี่หลังที่7หลังนี้ ดักที่โล่ง ไหมตรงนี้ หลังที่8อันนี้หลังที่8ครับ FC ทุกคน โอ้โหมีเสียงครับ โอ้เด็ดเหมือนเดิม8โอ้โห พอได้ครับ2 กรัม ครึ่งขีด5 กรัม แล้ว FC ทุกคน มันหมาน ไหนเนาะ โอ้ตรงนี้เหรอ นี่หลังที่9ลุ้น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 มีเสียงไหม โอ้โห มีเสียงเหมือนกันครับ ลืมบอกว่าบ่อนี้มีปลานิลเยอะครับปลานิลตัวใหญ่มาก ตรงไหนมีกุ้งตรงนั้นมีปลานิล ชอบกินปลานิลชอบกินครับ เวลาตกปลาก็ใช้เหยื่อกุ้งฝอยนี่แหละครับ ตกปลานิล เบ็ดสปิว ใช้เบ็ดสปิว ดักพวกนี้ตกปลา นี่แบบนี้ใช้เหยื่อกุ้ง ตกปลานิลกินดี แต่ผมไม่เคยตกหรอกครับ ฮะ นี่ FC คนเขาเคยตกแหละ ได้ตกได้ดี เอ้าหลังสุดท้ายหมานไหมจะหมานไหม FC ทุกคนลุ้น โอ้โห โอ้ได้กี่ตัวนี่กุ้ง หลังนี้ไม่โดนเลย โอ้ เดี๋ยวพอปนอยู่ครับนี่หลังสุดท้าย ไปรวมตัวสรุปผลกันที่บ้านครับว่าจะเทให้ดูว่าได้เยอะได้น้อยขนาดไหน ไปประมาณครับ เอารถมาจอดไว้ทางนี้แล้ว ลื่นขั้นบันได มันหมานเหมือนเดิมครับ ดักยังไงให้ ยังไงก็หมานเหมือนเดิมครับ มันหมาน ตามกันที่บ้านเลย เจ๋งแล้วครับบรรยากาศตอนเช้านี่ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย ดักกลางคืน แล้วกล้องโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราก็ซ่อมไง เปลี่ยนหน้าจอใหม่ก็ สภาพก็เป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยฝั่งเนี้ยไม่ค่อยจะชัดเนี่ยฝั่งนี้ชัด สงสัยเป็นกับหน้าจอหรือมั้ง ความเช้าปะ
Phải ăn cà phê là xem nào.
ครับ เก็บเสร็จแล้วครับ ได้ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ปลาขาว ปลาขาวนาครับ ปลาขาวนา เก็บคัดออกแล้วครับ ปลากระดีด้วย กุ้งก็ได้ประมาณนี้นะครับ หอยก็ได้ไม่เยอะนะ เก็บปลา ได้ไม่เยอะครับ เนี่ย เด็ดไหมครับ FC ทุกคน โอ้ กุ้งล้วนๆ เหลืองๆ ดำๆ นิดหน่อย ประมาณกิโลครึ่งนะครับ เกือบจะถึง 2 โล ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อแจ้งเตือนรับชมคลิปต่อไป เด็ดจริงๆ ครับ นี่ครับ เด็ดจริงๆ เด็ดแล้วเด็ดอีกครับ มันๆ มันๆ ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ กุ้งสดๆ ใหม่ๆ นี่ กับดักแค่ 10 หลัง ได้ประมาณนี้แล้วครับ ประมาณกิโลกว่าๆ กิโลครึ่ง กิโล 6 ขีดแล้วนี่ ประมาณนี้ เกือบจะถึง 2 โลครับ